ถามดูว่าแล้วทำไม ทำไมคุณหญิงอ้อถึงเข้ามา อย่าเอาตัวเองวัดในฐานะที่เป็นคนสนใจการเมือง เอาความเป็นแม่ แก้วตาดวงใจ ของทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรก็เหมือนกับแก้วตาดวงใจพวกเราทุกคน คือลูกๆเขามีเอมเขามีอุงอิงและเขามีโอ๊คสามคน สามคนนี้ก็คือแก้วตาดวงใจ เขาจะไม่ให้อะไรเกิดขึ้น กับ อุงอิงเอมหรือว่าโอ๊คในการที่โอ๊คเนี่ยโดนฟ้อง โดนฟ้องกรณีฟอกเงินข้อหาที่รับสินบนมาจากกฤษดามหานคร แล้วศาลชั้นต้นยกฟ้อง ยกฟ้องว่าไม่ผิดโดยที่ ความเห็นของผู้พิพากษาสองคนขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันแต่ในหลักการแล้ว ในหลักการแล้วเนี่ยเมื่อความเห็นของผู้พิพากษาสองคนขัดแย้งกัน อัยการจำเป็นจะต้องอุทธรณ์แต่อัยการคดีโอ๊คไม่อุทธรณ์ก็เพราะว่ามีการพบกันระหว่างผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐโดยเจรจากันให้รู้เรื่องว่าถ้าสั่งไม่ฟ้องโอ๊คก็คือถ้าอัยการไม่สั่งสั่งไม่ฟ้องโอ๊คแล้วทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งคดีก็จบไป ถือว่าจบสิ้นแล้วโอ๊คก็พ้นผิดหมดสิ่งที่ต้องแลกไปก็คือว่าเขาพร้อมจะยกพรรคเพื่อไทยให้กับ ผู้ใหญ่คนนั้นเมื่อผมขอพรรคเพื่อไทยได้ไหม คุณพจมาน ณ ป้อมเพชรระหว่างพรรคเพื่อไทยกับความสุขชีวิตของลูก นะฮะอะไรไม่สำคัญเท่ากับลูกต้องปกป้องลูกเอาไว้ก่อนเมื่อปกป้องลูกเอาไว้แล้วนะฮะพรรคเพื่อไทยจะเอาไปทั้งพรรคก็ได้ไม่เป็นไรขอให้ลูกปลอดภัยเพราะวันนี้ ทรัพย์สมบัติที่คุณหญิงมี หรือว่ากิจการที่คุณหญิงทำอยู่ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี Asset ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่า เอส ซี Asset เพราะ เอส ซี Asset เป็นบริษัทที่พีที่ดินมหึมามหาศาล ทั่วกรุงเทพและทั่วประเทศไทย เอส ซี Asset สะสมที่ดินต่างๆเหล่านี้มาสมัยไหนมาสมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีและคุณพงเทพเทพกาญจนาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ล่มสลายแล้วหลังจากนั้นแล้วทรัพย์สินต่างๆของคนที่มีทรัพย์สินต่างๆแล้วถูกแบงก์ยึดก็ถูกขายทอดตลาดแล้วไปอยู่ที่กรมบังคับคดีท่านอธิบดีกรมบังคับคดีในยุคนั้นปัจจุบันเป็นผู้บริหารระดับสูงของธนาคารกรุงเทพและกรมบังคับคดีขึ้นอยู่กระทรวงยุติธรรมเพราะฉะนั้นแล้ว เอส ซี Asset ก็เลยใช้ช่องทางสายสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้ไปกว้านซื้อที่ดินในราคาถูกเข้ามาเก็บเอาไว้ใน portfolio ของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมจะรู้ว่า ทฤษฎีทุกอย่างที่เกี่ยวกับผลประโยชน์นั้นมันผูกพันไปทางการเมืองหมดทุกเรื่องด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าต้องการที่จะให้ลูกปลอดภัยคือโอ๊คพานทองแท้เพราะตอนนั้นเนี่ย ถ้า อัยการอุทธรณ์ต่อไม่รู้ว่าผลอุทธรณ์จะออกมาไงว่าโอ๊คผิดหรือไม่แล้วถ้าฎีกาออกไป ก็เสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทักษิณชินวัตรและคุณพจมาน ณ ป้อมเพชรไม่มีวันที่จะให้ลูกชายคนเดียวของตัวเองจะต้องเข้ามาเสี่ยงในเรื่องชีวิตอันนี้นั่นคือที่มาของการคุยกันระหว่างสายคุณพจมาน ณ ป้อมเพชรและผู้ใหญ่คนหนึ่ง นะฮะเจ้าของเครือข่ายใหญ่ที่พรรคพลังประชารัฐเพื่อแลกกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรู้เอาไว้ว่าอัยการบางครั้งก็ทำตามใบสั่งเช่นกันบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาชัดเจน กรณีของโอ๊คพานทองแท้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องของโอ๊คพานทองแท้จบไปแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณหญิงอ้อพจมาน ณ ป้อมเพชรกำลังกังวล ก็คือเรื่องของเพื่อไทยและเสื้อแดงเพราะเพื่อไทยกับเสื้อแดงนั้นเนี่ยผูกอยู่กับกันเพราะว่าเสื้อเสื้อแดงคือพวกนปชนั้นเป็นกองกำลังของเพื่อไทยแล้ววันที่มีปัญหาแล้วทำให้คุณหญิงอาจจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็คือวันที่ชุมนุมกันที่สิบเก้าสิงหาคมวันที่สิบเก้ากันยายนที่มีพลพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นหมื่นคนเลยแล้วทำให้กำลังของนักศึกษาหรือนายเพนกวินกับรุ้งนั้นเป็นกำลังส่วนย่อยไป ซึ่งพิสูจน์ชัดเจนว่านักศึกษาไม่มีกำลังแต่คุณพจมาน ณ ป้อมเพชรก็ต้องกังวลแน่นอนว่าจะถูกมองไปว่าเพื่อไทยมีส่วนเกี่ยวข้อง กับกระบวนการล้ม พระมหากษัตริย์ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคนเพื่อไทยมาแล้วนี่ มากันหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละสายในขณะนั้นเข้าใจว่าการชุมนุมครั้งนั้นคงจะยิ่งใหญ่คงจะมีคนเป็นแสนคนเพราะฉะนั้นสามารถจะล้มรัฐบาลได้แต่สำหรับคุณหญิงอ้อไม่ใช่ปัญหาเรื่องการล้มรัฐบาลละ ปัญหากลายเป็นว่าคุณหญิงอ้อ จะยังไงก็ตามมีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแน่นอน เมื่อมีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยไม่เกี่ยวข้องได้ไงคุณสันติพร้อมพัฒน์ก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทย เป็นคนของคุณหญิงอ้อเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนีไม่พ้นที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องถูกโยงเข้าไปว่าสนับสนุนกระบวนการล้มเจ้าและนั่นคือการที่มาของการล้างบาง ของพรรคเพื่อไทยง่ายๆท่านผู้ชมยังอยากได้ท่อน้ำเลี้ยงใช่ไหมถ้าอยากได้ท่อน้ำเลี้ยงทำตามที่ฉันพูดเพราะว่าพรรคนี้คนที่เป็นเจ้าของชัดเจนมีตัวตนเป็นเจ้าของ คุณทักษิณเป็นเจ้าของตัวละครที่อยู่เบื้องหลังทักษิณก็มีอยู่สองคนคนหนึ่งก็คือเยาวภาวงศ์สวัสดิ์อีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นบางคนก็ได้แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคุณหญิงอ้อแล้วคุณหญิงอ้อสมาชิกพรรคเพื่อไทย พอใจที่จะฟังคุณหญิงอ้อมากกว่าเพราะคุณหญิงอ้อถ้าพูดรู้เรื่องใจถึง นะแล้วคุณหญิงอ้อไม่ต้องผ่านนอมินีคนไหนก็ตามเขาเรียกว่า เงินถึงคำพูดถึง ถ้าคำพูดรับปากกันอย่างนี้ปั๊บเอาเงินไปนะผมถึงบอกว่าคุณหญิงอ้อเป็นคนที่ใจเด็ดมากสังเกตไหมฮะว่าจากนี้ไปท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นแล้วว่ากระบวนการพรรคเพื่อไทยที่เกิดขึ้นใหม่นั้นจะอ่อนน้อมถ่อมตนและจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกกรณีของนักศึกษาที่ต้องการจะล้มเจ้าจะตัดขาดกันเลยและตรงนี้ก็เลยจะทำให้เกิดการโดดเดี่ยวพรรคก้าวไกลจนวันนี้คุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่อยังเดินไปไม่เป็นเลยว่าจะเดินยังไงตอนนี้เพราะว่าถ้าในสภาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่เล่นด้วยกับพรรคก้าวไกลก็เท่ากับว่าถึงแม้พรรคเพื่อไทยประกาศออกมาแล้วว่าถึงไม่ใช่ฝ่ายค้านก็ไม่เข้ากับใครอยู่เฉยๆก็คือว่าใครจะกระโดดโลดเต้นมาว่าเรื่องอะไรก็ตามก็ให้พรรคก้าวไกลกระโดดโลดเต้นต่อและผมก็เชื่อว่าพรรคก้าวไกลก็จะถูกโดดเดี่ยวเด็กเพนกวินรุ้งก็จะถูกโดดเดี่ยวไม่ถูกโดดเดี่ยวได้ไงท่านผู้ชมเพราะว่ากำลังไม่มีจะเอาใครเข้ามาก็เข้าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยเหตุนี้หมากเกมนี้ก็คือการสลาย เสื้อแดงออกไม่ให้ไปเป็นกำลังของพวกล้มเจ้าก็คือพูดง่ายๆว่าจะโค่นเด็กซึ่งวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าคุณเพนกวินกับคุณรุ้ง รู้หรือเปล่าว่าพวกคุณเนี่ยความก้าวร้าวของพวกคุณทั้งหลายเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันพลิกผันไปทันทีเลยวันนี้โลกแห่งความเป็นจริงยังไม่ใช่พวกคุณอยู่โลกแห่งความเป็นจริงก็คือยังเป็นประชาชนเสื้อแดงที่อยู่ตามต่างจังหวัดที่สามารถจะถูกระดมเข้ามาช่วยคุณได้แล้วถ้าคนพวกนี้ไปแล้วไม่อยู่แล้วพวกนักศึกษาที่เป็นกลางๆแล้วเขาไม่เห็นด้วยกับวิธีการก้าวร้าวคุณคุณชุมนุมอีกกี่ครั้งจะไม่มีใครมาเท่ากับว่ากลุ่มคุณเริ่มสลายแล้ววันนี้ปรากฏว่าคนที่มีความสุขที่สุดคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรส้มหล่นมาเป็นลูกๆส้มเขาเรียกส้มหล่นใส่ตีนตีนของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาบวมไปหมดละเพราะว่านั่งเฉยๆได้ผลประโยชน์นี้มาผมมีการสำรวจอะไรอย่างเพื่อเอามาสนับสนุนข้อที่ผมพูดคือซุปเปอร์โพลเนี่ยเขาทำตัวอย่างระบุจุดยืนทางการเมืองคือกลุ่มสนับสนุนรัฐบาลกลุ่มไม่สนับสนุนรัฐบาลและกลุ่มพลังเงียบก็คือว่าในช่วงของก่อนการชุมนุมวันที่สิบเก้ากันยายนกลุ่มกลุ่มที่ไม่สนับสนุนรัฐบาลนะฮะคือเส้นสีแดง สูงสุดก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่สนับสนุนรัฐบาลแต่พอสิบเก้ากันยายนผ่านไปมีการก้าวร้าวมีการพูดจาหยาบคายนะฮะแล้วก็บทบาทของนายเพนกวินนะและบทบาทของคนหลายคนที่อยู่ในที่ชุมนุมนะฮะแล้วเด็กที่ยโสโอหังมะมังกาก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ของคนที่เคยสนับสนุนฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาล ห้าสิบเสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตกลงมาเหลือ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม ตกลงมาเกือบครึ่งหนึ่งในขณะเดียวกันฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลคือเส้นสีน้ำเงินเส้นสีน้ำเงินนะฮะก็กระโดดขึ้นจาก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นชนะฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมเห็นหรือยัง ตรงนี้มั้งที่ทำให้หลายคนที่เป็นนักยุทธศาสตร์หรือแม้กระทั่งคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรเห็นแล้วว่าไปไม่รอดแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว กลับลำ มานั่งคุยกันโอกาสจะประนีประนอมกันหรือโอกาสที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาลท่านผู้ชมครับมีได้เสมอผมไม่เชื่อคำพูดท่านนายกว่าไม่มีอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าพรรคเพื่อไทยก็มีจำนวนสสร่วมร้อยคน นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่มีพรรคเพื่อไทยเข้ามาร่วมมันก็หมายถึงการสามารถที่จะให้รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามารถจัดสมการทางการเมืองได้ไม่พอใจพรรคประชาธิปัตย์เอาพรรคประชาธิปัตย์ออกไปพรรคภูมิใจไทยไม่ออกหรอกครับตีให้ตายก็ไม่ออกขออยู่ต่อนะฮะเพราะกำลังมีความสนุกสนานกับกระทรวงคมนาคมนะฮะหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าการเมืองแต่คำถามจะมีอย่างนี้ครับผู้ชม ห้าหก ปีที่ผ่านมานี้รัฐบาลชุดคสช.ตามล้างตามเช็ดกลุ่มต่างๆของพรรคเพื่อไทยตามล้างตามเช็ดแม้กระทั่งโอ๊คพานทองแท้ก็ต้องถือว่าเป็นกลุ่มพรรคเพื่อไทยเพราะอยู่ฝั่งเดียวกันเขาเรียกว่าเช็ดทุกเม็ด มีคดีฟ้องมีคดีฟ้องต่อสู้กันเล่นการหนักคนที่รับใช้รัฐบาลแล้วดำเนินคดีฟ้องมาวันนี้ไปไม่เป็นละจู่ๆมีความเป็นไปได้ว่าทั้งสองฝ่ายจะจับมือกัน คำถามคือว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณเจ้ายังไงเรื่องนี้คุณณัฐพลทีปสุวรรณเจ้ายังไงพวกนี้พวกกปปสและหลายคนซึ่งเป็นมือทำงานของรัฐบาลในการตามบี้ตามล้างตามเช็ดฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยจะคิดยังไงว่าเฮ้ย สี่ห้าปีที่แล้ว สั่งให้ผมเอาให้ตายโน่นนี่นั่นผมก็ดำเนินการผมดำเนินคดีให้ผมเช็คข้อมูลมาผมเอาขึ้นศาลผมจัดการเอาแล้ววันนี้เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เจ้านาย อีนี่จานไม่รู้นะจานงงเป็นไก่ตาแตกแล้วไปไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือปัญหาใหญ่ที่พลเอกประยุทธ์จะต้องแก้หลายคนบอกว่าเรื่องมันกำลังอุตลุดเรื่องไม่อุตลุดหรอกครับเรื่องมันชัดเจนแล้วภาพมันชัดเจนและก็ไม่มีประโยชน์ที่ทางฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามปอเขาจะไม่เล่นกับเพื่อไทยการเมืองไม่มีมิตรแท้ และไม่มีศัตรูถาวรแต่ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นอย่างตามที่ผมบอกเพราะฉะนั้นแล้วบทบาทของเพื่อไทยจากนี้ไปเป็นบทบาทที่จะต้อง จับตาดูให้ชัดเจน ผมไม่คิดว่าการร่วมระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ท่านผู้ชมการเมืองเป็นเรื่องที่เป็นไปเป็นไปได้เสมอและเมื่อใดเพื่อไทยมาพรรคประชาธิปัตย์ก็จะต้องถึงเวลาออกไปสมใจนึกนะสักทีนะฮะผมก็เลยอธิบายให้ฟังเช่นนี้แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมฟังผมแต่ต้นแล้วเข้าใจว่าทำไมมันต้องเดินมาอย่างนี้คุณหญิงอ้อ ต้องการเซฟลูกแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองทำมาหากินมายี่สิบกว่าปีมีทรัพย์สินมาแบบนี้ ทำไมจะต้องไปเสี่ยงทำไมจะต้องไปเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วใครมีอำนาจก็เข้าร่วมด้วยกันละกันหรือว่าไม่เข้าร่วมด้วยก็เป็นพวกกันกันละกันไม่ต้องมาทะเลาะกัน นะส่วนท่อน้ำเลี้ยงที่เคยตันจากนี้ไปน้ำจะเริ่มไหลแล้วน้ำจะเริ่มไหลแล้วแล้วก็การแต่งตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ ก็คือคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์และเลขาธิการพรรคคุณประเสริฐซึ่งเป็นสสอีสานก็เท่ากับประสานทางเหนือกับทางอีสานเข้าด้วยกันกรุงเทพมหานคร ไม่สนใจแล้วครับนะคุณกรุงเทพมหานครต้องดูทีท่าของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ว่าจะยังเล่นอยู่ต่อหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ